สวัสดีค่ะ คลิปนี้หน่อยจะ พาเพื่อนๆมา แต่งกอ ตะละแม่กุสุมานะคะ เพราะนี่ค่ะ เขาไปเขาจะแยกกอเขาจะ เป็นทรงแบบนี้หน่อยจะทำให้ตั้ง ฟอร์มกอให้สวยงามนะคะ จะจัดเรียงใบเขาใหม่นะคะ ดูเหมือน ต้นกอเขาจะเอ็นนะคะ จะเอ็นเอียงหน่อยหน่อยจะแต่งให้ ใบเขาจะตั้งตรงแบบนี้นะคะ ดูกันเลยค่ะ หน่อยจะเอาไม้ นี่ค่ะเอาไม้ เอาไม้ดันใบไว้นะคะ ให้ใบเขาตั้งตรงสวยงามเรียงนะคะ ให้ดูสวยงาม เขาจะได้ไม่ แยกแตก เราแต่งเขาได้นะคะ แต่งให้เขาเป็นแบบนี้ นะคะเนี่ย ต้นสูงหน่อยเนี่ยก็จะเอามา สูง ใบค่ะอันนี้ใบเขาจะสูงหน่อยนะคะ แบบนี้ เขาจะได้ดูเรียงสวยงามนะคะ แล้วเขาก็จะตั้งตรง ถนอมถนอมมาก เราอยากให้เขา ไปทางไหนเราก็ จับเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเอาลวดสีนะคะ ลวดสีแบบนี้นะคะ มัด เดี๋ยวหน่อยขอวางโทรศัพท์ก่อนนะคะ ก็จะตัดลวดนะคะ ตัดลวด แล้วก็จะ มัดเลยนะคะ ตรงนี้เลย ก็ทำให้เป็นกอสวยนะคะ แบบนี้ ต้นไม้เราแต่งเขาเขาก็จะเป็นกอแล้วก็เป็นทรงสวยนะคะ ก็จะอยู่ทรงของเขา เราจะแต่งเขาได้นะคะ นี่นะคะ พอดีหน่อยมี ลวดสีที่ทำงานประดิษฐ์ของหน่อยนะคะหน่อยก็จะใช้ตัวนี้เลย หาได้ใน บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ก็มาดัดแปลงทำได้นะคะ ก็จะมีไม้ค้ำบอนขายอยู่นะคะ แต่ไหนก็จะทำแบบนี้ เอาที่เราสะดวกเลยนะคะ สะดวกที่มี อยู่ในบ้านเราเลย เพราะว่าต้นนี้จะมีหัวนะคะแทง เฉียงเฉียงอย่าแทงเข้าไปใน กอมากนะคะ มัดแบบนี้เลย ก็ ให้ตรงก้านเขาก็ไม่ต้องแน่นเท่าไหร่นะคะ พออยู่นะคะ ต้องให้เขาแน่นมาก เวลาก้านเขาขยายใหญ่นะคะ เราจะได้ขยายขึ้นไปได้ ต้องเอาแน่นจน ให้เอาพอเขาอยู่ทรงนะคะ เราเองก็แต่งเขาได้ค่ะ นี่นะคะ อืมก็จะสวยงามแล้วนะคะนี่ ตะละแม่กุสุมานะคะ นี่น้องกำลัง ขึ้นแตกออกมาอีกสองใบข้างล่างนะคะสองหลอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่งแล้วก็จะสวยงามแบบนี้นะคะอันนี้ใบลอย ติด ตัดออกนิดนึง ใบแห้ง นี่ค่ะ ไปเก็บไว้ข้างนอก ตากอากาศนะคะ ไหนก็จะแต่งแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือ ฮกหลงนะคะนี่ จะไม่ปล่อยให้ใบเขา เอ็นไปตาม นั่นก็เราจะจับแต่งเขาเราแต่งเขาได้นะคะ อยากแต่งให้เขาตั้งสวยงาม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลายังมืดอยู่นะคะ แต่ก็ จะตื่นมาดูต้นไม้ด้วยความสดชื่นนะคะ สดชื่นตอนนี้ตีสี่ ตีสี่ครึ่งนะคะตีสี่ครึ่ง ตื่นมาต้องดูต้นไม้ก่อนนะคะ อากาศทำให้เราสดชื่นนะคะทำให้เราสดชื่นนะคะ นะคะนี่ค่ะ คลิปนี้หน่อยก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวหน่อยจะอัปเดตต้นฮกหลงกับ ต้น นารายณ์เรืองภพ หน่อยก็ยังงงๆอยู่นะคะว่า หน่อยก็จะเรียกแต่ฮกหลงฮกหลงนะคะ แต่ก็ไปดูคลิปพี่ๆเขาที่ทำใน YouTube นะคะ ก็ บางต้น ดูเหมือนว่าหน่อยก็จะมีนารายณ์เรืองภพอยู่นะคะ ค่ะ แต่ก็หน่อยก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ยังไม่เข้าใจเรื่อง กระดูกเรื่องลายเส้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหน่อยจะ ไปถามพี่ๆเพื่อนๆนะคะว่า ใช่ไหมใช่ฮกหลงไหมหน่อยเข้าใจว่าเป็นฮกหลงอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเป็นคนตอบนะคะ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ